สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูติ๋วก็จะมาพบกับเด็กๆนะคะ ในหน่วยของ กิจวัตรประจำวันและการป้องกันอุบัติเหตุนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้กันได้เลยนะคะว่าในกิจวัตรประจำวันของคนเราเนี้ยเราจะมีอะไรกันบ้างที่จะให้เด็กๆจะต้องทำกันนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ เราก็แบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะสำหรับเด็กๆก็คือ กิจวัตรประจำวันที่บ้านนะคะ กิจวัตรประจำวันที่บ้าน แล้วก็กิจวัตรประจำวันที่โรงเรียนนะคะ ในขณะนี้เด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็เรียนรู้กิจวัตรประจำวันที่บ้าน แล้วก็วันไหนโรงเรียนเปิดเทอมมาเนี่ยเด็กๆก็จะได้เรียนรู้กันว่ากันเลยนะคะว่า กิจวัตรที่เด็กๆทำกันในโรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเอาก่อนอื่นเด็กๆมาเรียนรู้กิจวัตรประจำวันที่บ้านกันก่อน เวลาเด็กๆอยู่บ้านคุณครูถามก่อนเด็กๆทำอะไรกันบ้างคะ อ่าตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ แล้วก็แต่งตัวช่วงนี้เด็กๆแต่งตัวก็อยู่บ้านแต่ถ้าช่วงเรียนเปิดเทอมเด็กๆแต่งตัวแล้วก็เด็กๆก็ต้องมาโรงเรียนนะคะเด็กๆต้องมาโรงเรียนมาเรียนหนังสือ นะคะต่อมาเมื่อเด็กๆอ่ากิจวัตรประจำวันที่เด็กๆต้องมาโรงเรียนอ่าทีนี้เรามาดูกิจวัตรประจำวันในโรงเรียนกันนะคะกิจวัตรประจำวันในโรงเรียนเนี่ยเด็กๆมาถึงเด็กๆก็ต้องเข้าแถวเคารพธงชาติ นะคะ อ่าเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะอยู่ในโรงเรียนแล้วเด็กๆก็ต้องเรียนหนังสือ เรียนหนังสือเสร็จแล้วในช่วงที่เด็กๆทำกิจกรรมเด็กๆก็จะต้องมีการเล่นกันบ้างนะคะเด็กๆจะต้องมีการเล่นในระหว่างที่เด็กๆเล่นนี่แหละมันจะเกิดอะไรคะ อุบัติเหตุต่างๆขึ้นมา อ่าเด็กๆมาดูกันนะคะว่าอุบัติเหตุภายในโรงเรียนเนี่ยมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะคะเช่นอุบัติเหตุจากการเล่นของเล่นที่คุณครูยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะเด็กๆเล่นของเล่นไปเนี่ยนะคะอาจจะเกิดการพลาดพลั้ง หรืออาจจะเดินสะดุดกับเพื่อนที่เราเล่นด้วยกันก็ได้นี่ก็เป็นอุบัติเหตุดังนั้นการป้องกันก็คือให้เด็กๆเล่นของเล่นนะคะอย่างถูกวิธีนะคะไม่วิ่งไปมาซุกซนไปมานะคะ สองนะคะเวลาเด็กๆขึ้นลงบันได ขึ้นลงบันไดก็ต้องหลีกเลี่ยงการขึ้นลงบันไดที่จะไงกันคะชนกันนะคะบางคนเนี่ยนะคะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะไม่ได้มองเพื่อนวิ่งจับกันนะคะชนว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุภายในโรงเรียนได้ดังนั้นการที่เด็กๆเดินหรือวิ่งขึ้นลงบันไดหรือสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนเนี่ยเด็กๆก็ต้องระมัดระวังตนเองด้วยนะคะต่อมา เรามาดูนะคะ อ่าการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากที่บ้าน ที่บ้านมีอะไรบ้างคะอย่างเช่นเวลาเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็ต้องป้องกันอันตรายจากของมีคมของมีคมมีอะไรบ้างคะลูกมีดล่ะอ่าหนึ่งมีดสองอะไรอีกคะ อ่าเครื่องใช้ต่างๆไปในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะของใช้ที่เป็นปลั๊กฟงปลั๊กไฟเด็กๆนะคะไม่เอามาเล่นกันนะคะไม่ใช่ว่าฉันจะเอาไปเสียบตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้เพราะของเหล่านี้อาจทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตของเรานะคะหรือไม่ก็อาจทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ความบาดเจ็บและเราก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลได้ดังนั้นคุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะช่วงนี้ที่อยู่ที่บ้านก็ต้องป้องกันอันตรายเหตุที่เกิดจากที่บ้านนะคะไม่ให้เด็กๆเนี่ยได้รับอันตรายเพราะช่วงนี้เนี่ยเด็กๆกำลังปิดเทอมอยู่เรียนออนไลน์กับคุณครูเด็กๆก็ต้องระมัดระวังสิ่งของที่เกิดขึ้นภายในบ้านของเราไม่ใช่ว่าพอพ่อแม่ไม่อยู่ไปเอามีดเอาของมาเล่นกันกับเพื่อนบ้านกับน้องนะคะไม่ได้นะคะสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เกิดอันตรายเกิดบาดแผลขึ้นได้นะคะเด็กๆต่อมานะคะอันตรายข้อหนึ่งก็คือ อันตรายที่เกิดจากอุบัติเหตุ สถานที่ต่างๆเช่น เวลาพ่อแม่พาเด็กๆไปเที่ยวสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะเด็กๆก็ไม่ไปบริเวณที่มันที่เกิดอันตรายเช่นไปพ่อแม่พาไปทะเล เด็กๆก็ไม่สมควรนะคะที่จะไปวิ่งเล่นในบริเวณที่ทำให้เกิดอันตรายอย่างเช่นไปในทะเลที่ลึกๆให้อยู่ในบริเวณริมฝั่งที่พ่อแม่ดูแลได้นะคะไม่ไปเล่นไกลๆนะคะจนให้พ่อแม่เนี่ยต้องเป็นห่วงนะคะสองไม่ไปอยู่ในสถานที่ที่อะไรคะมีของชำรุดอยู่อ่าอาจจะเป็นสถานที่ที่เขากำลังก่อสร้างตึกร้างๆอาคารร้างหรือเขากำลังก่อสร้างอะไรคะอาคารบ้านเรือนสิ่งเหล่านั้นบางทีอาจจะมีของที่ไม่พึงประสงค์แก่เด็กๆเช่น อ่าตาปงตะปูอะไรอีกคะ อ่า ของที่ว่าพวกช่างวัสดุก่อสร้างเขาใช้กันนะคะอ่าพวกมีคมล่ะค้อนตะปูหรืออาจจะเป็นเศษไม้ที่มันผุพังเนี่ยอาจจะหล่นมาใส่เด็กๆได้นะคะตรงนี้เด็กๆก็ไม่สมควรไปเล่นนะคะต่อมา ข้ออีกข้อหนึ่งก็คือช่วงนี้นะคะเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะบางครั้งบ้านของใครอาจจะอยู่ใกล้กับถนนนะคะการวิ่งข้ามถนนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญคุณครูก็อยากจะจะเตือนนักเรียนนะคะว่าอย่าวิ่งข้ามถนนโดยที่ไม่มีพ่อแม่หรือผู้ปกครองคอยดูแลเด็กๆอยู่ เราอาจจะไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้านฝั่งตรงกันข้ามนะคะเด็กๆก็ต้องบอกผู้ปกครองของเด็กก่อนว่าแม่ครับพ่อครับวันนี้ผมจะไปเล่นกับเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมีผู้ปกครองคอยไปส่งเด็กๆนะคะให้ข้ามถนนบางครั้งนะคะถ้าเด็กๆอยู่ในตลาดการที่เด็กๆจะข้ามถนนนะคะเด็กๆก็ต้องดูสัญญาณไฟจราจรด้วยนะคะว่าเด็กๆเนี่ยข้ามถนนแล้วเนี่ยเป็นสัญญาณไฟแบบไหนอยู่นะคะเด็กๆก็ต้องรู้สัญญาณไฟด้วยนะคะไฟแดงนะคะบอกให้รถหยุดนะคะเด็กๆก็สามารถข้ามถนนได้ส่วนไฟเขียวนะคะไฟเขียวเนี่ยนะคะสัญญาณไฟก็จะปล่อยให้รถนี่นะคะวิ่งไปนะคะเด็กๆอย่าข้ามถนนเด็ดขาดนะคะเพราะตอนนั้นเนี่ยรถกำลังวิ่งส่วนไฟสีส้มนะคะไฟสีส้มไฟสีเหลืองนะคะก็คือเป็นสัญญาณไฟจราจรที่ให้รถเนี่ยนะคะระวังนะคะรถกำลังจะ ออกนะคะเด็กๆก็ต้องรู้จากสัญญาณนะคะของไฟจราจรด้วยต่อมา ลำดับสุดท้ายก็คือการป้องกันอุบัติเหตุจากคนแปลกหน้านะคะก็คือป้องกันยังไงก็คือป้องกันภัยอันตรายไม่ให้เกิดกับเด็กๆนะคะเช่นเด็กๆจะไม่ไปพูดกับคนแปลกหน้า นะคะกับคนแปลกหน้าเนี่ยเด็กๆจะต้องไม่ไปพูดคุยกับเขานะคะเพราะเป็นบุคคลที่เราเนี่ยไม่รู้จักเขาถ้าเราไปพูดคุยกับบุคคลแปลกหน้านี่นะคะจะเกิดภัยอันตรายต่อเราได้นะคะ ต่อมาถ้าเกิดว่าเราไปพูดคุยกับเขา เวลาที่บุคคลแปลกหน้ายื่นของให้เรานะคะเรารับไหมคะ อ่าเราไม่รับนะคะเพราะบุคคลแปลกหน้าเนี่ยเราไม่รู้จักเขาอาจจะนะคะนำพาสิ่งของอันตรายนะคะของที่ทำให้เกิดอันตรายต่อเราเนี่ยได้นะคะเราจะไม่พูดคุยหรือรับของจากคนแปลกหน้าเลยนะคะเมื่อคบคนแปลกหน้า นะคะเมื่อเราพบคนแปลกหน้านะคะเราจะทำอย่างไร เด็กๆก็ต้อง มาบอกคุณครูนะคะในขณะที่เด็กๆอยู่โรงเรียนถ้าเด็กๆเจอคนแปลกหน้ามายื่นของให้เด็กๆนะคะมาพูดคุยกับเด็กๆเด็กๆเด็กๆนะคะก็ต้องบอกคุณครูนะคะแต่ถ้าเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆบอกใครคะอ่าบอกพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ปกครองของเรานะคะว่าเนี่ยผมนะคะหนูเนี่ยแม่ยายหนูเจอคนแปลกหน้าด้วยนะคะคนแปลกหน้าจะให้ลูกอมหนูคนแปลกหน้าจะให้ตุ๊กตาเด็กๆเอาไหมคะไม่เอานะคะลูกนะคะไม่ไปเอาของจากบุคคลแปลกหน้าทำให้เรานี่นะคะเกิดอันตรายได้หรือบุคคลแปลกหน้าอาจจะหลอกเราพาเราเนี่ยไปนะคะไปกับเขาได้นะคะดังนั้นเด็กๆก็ต้องระวังภัยทุกด้านเลยที่จะเกิดกับตนเองเพราะช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมบางคนเนี่ยพ่อแม่ไปทำงานนะคะเด็กๆเนี่ยอยู่บ้าน ในขณะที่อยู่บ้านอาจจะเจอกับคนแปลกหน้าได้นะคะเด็กๆก็ต้องเป็นยังไงคะให้ระวังนะคะตรงจุดนี้ด้วยนะคะคุณครูก็เป็นห่วงเด็กๆในวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือเรื่องตัวเด็กนะคะหนังสือตัวเด็กมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะเป็นหน่วยนะคะ กิจวัตรประจำวันและการป้องกันอุบัติเหตุนะคะระวังอันตรายนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆนะคะเมื่อกี้คุณครูก็ได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะเด็กๆมาดูกันก่อนนะคะว่าเมื่อกี้คุณครูได้สอนเด็กๆกันไปแล้วนะคะว่า กิจวัตรประจำวันกับที่บ้านและที่โรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง หนังสือหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้น กิจวัตรประจำวัน ที่บ้านนะคะไปหาภาพบ้านและกิจวัตรประจำวันที่เด็กทำที่โรงเรียนไปหาภาพโรงเรียนนะคะลูกนะคะต่อมาหน้าต่อมา อ่าหน้านี้นะคะก็บอกว่าสิ่งของนะคะ ที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นะคะที่เป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะ มีอะไรบ้าง ให้เด็กๆระบายสี ภาพสิ่งของที่ไม่เป็นอันตรายนะคะไม่เป็นอันตรายที่เป็นของเล่นนะคะด้วยสีเขียวนะคะด้วยสีเขียวและสิ่งของที่เป็นอันตรายด้วยสีแดงนะคะ อ่านะคะเช่นเตารีดกาน้ำร้อนเข็มนะคะให้เด็กๆระบายด้วยสีแดงและเด็กๆนับจำนวนภาพด้วยนะคะลูกแล้วให้วงกลมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าคุณครูก็ได้สอนไปแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ ต่อมาหน้านี้นะคะเขาบอกว่าเด็กๆจะต้องระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ให้เด็กๆดูภาพด้านหน้านะคะทั้งหมดเลย ในแต่ละข้อแล้วให้เด็กๆมาระบายสีภาพที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งคุณครูจะยกตัวอย่าง ภาพนี้เด็กผู้หญิงกำลังหกล้มจากบันไดภาพไหนคะที่เป็นสาเหตุของการที่ทำให้เกิดเด็กๆล้มบันไดภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะ อ่าภาพที่หนึ่งนะคะเพราะว่าเด็กๆเป็นยังไงกันคะเวลาอยู่บันไดเล่น เล่นกันคุณครูบอกแล้วว่าการขึ้นลงบันไดที่โรงเรียนก็สำคัญนะคะเด็กๆไม่เล่นกันก็จะทำให้เกิดสาเหตุนี้มันทำให้เกิดเป็นภาพสาเหตุที่หนึ่งได้นะคะเด็กๆดูนะคะ ต่อมาข้อต่อมาเด็กๆข้อให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างแค่หนึ่งข้อ ต่อมา หน้านี้นะคะ อ่าเมื่อกี้คุณครูเพิ่งสอนไปนะคะว่าให้เด็กๆระวังภัยจากคนแปลกหน้านะคะคนแปลกหน้าที่เด็กมาหาเราเนี่ยยื่นของให้เราให้ตุ๊กตาเราชวนเราพูดคุยเราจะต้องทำยังไงคะ เราจะต้องไม่ไปพูดคุยกับเขานะคะภาพไหนปฏิบัติได้ถูกต้องให้เด็กๆขีดถูกที่ภาพนั้นนะคะ อ่าและระบายสีมาด้วยภาพไหนปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆไม่ต้องระบายสีและก็ไม่ต้องขีดถูกมาให้เด็กๆระบายสีในภาพที่ปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามที่คุณครูได้สอนไปเมื่อกี้นะคะเอานะคะวันนี้นะคะให้เด็กๆทำกิจกรรมนะคะในหนังสือ เรื่องตัวเรานะคะจากหน้าที่ สิบเจ็ดนะคะจนมาถึงหน้าที่ยี่สิบ ส่งมาให้คุณครูนะคะในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ